มาลาวไอ้ส้มตัวนี้เรียนก็ไม่เรียนงานก็ไม่ทำดูลูกไอ้นี่จิตนู้เรียนจบทำงานเลียวเก่งก็เก่งสวยก็สวยมันคงภูมิใจในตัวลูกมันนะคะ
มาใหญ่ยังบุรู้มาช่วยปอยกรถตี
ครับปอ
เอา ซื้ออะไรมากินบ้างเราวันนี้
กะก้องที่พอจอนั่นแหละปุ่งงงปุ่งงัวร้อยๆพี่
ปอผมตามละอิดปอคิดหรือมั่งเราต้องคุณเรียนกันไม่จบไม่มีงานทำดีๆเหมือนเพื่อนบ้านคนเดินกันนินตา ทำเลขกันไม่เป็น
หรือเด่นพอด
รถเรียดิ
การกาจอตรงนี้แหละข่อยมองว่าเย็น
ได้ได้เลย
ปอปุ่มเจยไม่ปุ่มเจยเอากว้างปอนะ งั้นไปแล้วกันนั้น มันปัง แต่บ่าวต่ำนั้นเปลี่ยนนี้
จ่ายทำไมครับ
แล้วเราเครื่องกันนั้นมันลบมาจ่ายงานอะไรอีกครั้งใครแหละเป็นคนทำมันถ้าไม่ใจบ่าว คนที่คิดจางอะไร ทำอะไรแล้วสำเร็จ ก็ไม่ได้วัดกันที่ใบปริญญาโลกตั้งสองมีความถนัด มีความสามารถที่แตกต่างกัน อย่าไปเทียบกับคนอื่นเลยมันไม่เหมือนกัน ความภูมิใจของปอบอกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ใบปริญญา
แล้วมันอยู่ที่ไหนอะปอ
แล้วอยู่ตรงไหนครับ
ปะ สิ่งที่ปอภูมิใจที่สุดคือโบทูช่องนอกของปอนี่แหละ
ปอ